ปล่อยเขา ข้าบอกให้ปล่อยเขาไงเล่าเอาที่นี่
ลุกขึ้น เป็นอะไรไหม
เจ้าต้อนรับแขกของข้าอย่างนี้เหรอ เจ้ากล้ามากเลยนะ ที่บังอาจมาทำร้ายคนที่ข้ารักข้าจะไม่ทน ข้าจะไม่ทนเรื่องนี้อีกต่อไป ขอโทษเขาซะ
ท่านพ่อ ถามเขาก่อนไหมเพคะ ว่าใครทำอะไรผิด ใครเป็นคนผิด หรือใครเป็นคนถูก
ข้าขอสั่ง ให้เจ้าขอโทษเขา
ขอแทรกนะเพคะสุลต่านข้ารู้จักเออ เออ ข้ารู้จักอัลทูเนียมานาน เขาไม่เคยขึ้นเสียงเถียงใครเลยนะเพคะ ข้ามั่นใจว่ามอยนุดดินต้องไปยั่วยุอัลทูเนียเข้า บอกมาตรงๆนะ ว่าเจ้าไปทำอะไรถึงทำให้อัลทูเนียโมโหได้ขนาดนี้ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ระวังปากนะตุลคาร กล้าดียังไง เจ้าเป็นแค่นางบำเรอแต่มาพูดกับลูกชายข้าแบบนี้ เจ้าลืมไปแล้วหรือยังไง ว่าข้าเป็นชายาคนแรกของสุลต่าน แค่ข้าชี้นิ้วขอเจ้าก็หลุดออกจากบ่าทันที เข้าใจใช่ไหม
ระวังปากหน่อยนาดิรา เจ้าอยู่ในวังของสุลต่านอัลทามัช เจ้าอย่าลืมตัวไปว่าเจ้าเป็นใครในวังนี้
หนุ่มน้อย ความโกหกอยู่ได้ไม่นาน ความจริงก็คือความจริง ไม่มีความลับใดในโลกใบนี้ มีแต่ความจริงเท่านั้นที่เป็นที่สุด บอกเรามาซะว่าเจ้าไปทำอะไรเขา
เออที่จริงที่จริงแล้วเออข้าก็แค่ ข้าก็แค่เออ
เขาไม่ผิดพะยะค่ะ เขาไม่ผิดหรอกพะยะค่ะ หม่อมฉันผิดเองที่เสียสติไป หม่อมฉันขอโทษเขาเอง เขาไม่ผิดพะยะค่ะ พวกเจ้าไปได้แล้ว เข้าใจหรือยังอทุเนีย เจ้าเข้าใจหรือยัง ว่าทำไมข้าไม่ให้เจ้าแต่งงานกับราเซียเพราะว่าเจ้า ยังไม่ลืมนิสัยเก่าของตัวเองยังไงเล่า เมื่อสัญชาตญาณของเจ้าเรียกร้อง เจ้าก็ลืมกฎที่ต้องปฏิบัติเจ้ายอม ที่จะเผยท่าแท้และเอาเกียรติของตัวเองเข้าแลก วันนี้ เจ้าเพิ่งทำให้เขาเห็น ข้าเห็นท่าแท้ของเจ้า เจ้าไม่ต้องมาแก้ตัว
แอนโทเนีย
ไม่ต้องมาถามอะไรข้าทั้งนั้น ข้าไม่มีอะไรจะพูดละ
ก็ได้ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าพูด แต่ทำไมเจ้าถึงบอบบางถึงขนาดไม่กล้ามองหน้าข้าล่ะ
ไม่มีอะไร
พระเจ้า เจ้าดูหัวเสียมาก ความเกลียดของเจ้าเอาชนะความรักของข้าได้หรือไง มาเถอะนะอย่าหัวเสียเลย ข้าอยากรู้ว่าเขาพูดอะไรเจ้าถึงโกรธ
ข้าทนเขาพูดไม่ได้ ข้าทนพูดคำพวกนั้นออกมาจากปากไม่ได้ด้วยซ้ำ สาบานเลย ถ้าข้าฆ่ามอยนุดดินไปข้าก็ไม่เสียใจ
แล้วทำไมไม่บอกความจริงไปเล่า เจ้ายอมรับผิดทำไม
เพราะว่าข้าไม่ต้องการ ให้พ่อของเจ้า กับครอบครัวของเจ้าได้ยินอะไร ที่มันน่าขยะแขยงขนาดนั้น ข้าทนที่จะเห็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านแปดเปื้อนไม่ได้
ศักดิ์ศรีของข้า ชื่อเสียงของข้า เกียรติของข้า ความสุขของข้า เจ้าห่วงแต่ข้า เจ้าไม่เห็นแก่คนอื่นนอกจากข้า ข้าไม่สนใจหรอกนะ ว่าเจ้าจะเป็นอะไรไป แต่เมื่อไหร่เจ้า เมื่อไหร่ที่เจ้าจะเข้าใจ ว่าใจของข้าเป็นของเจ้า เมื่อไหร่จะคิดถึง สองเรา รักของเรา ฝันของเรา เจ้าทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงต่อหน้าพ่อ แล้วอย่างนี้ท่านจะอนุญาตให้เราแต่งงานได้ยังไง
มันหมายความว่า มันหมายความว่า สุลต่านปฏิเสธไม่ให้เราแต่งงานกัน
ใช่ ข้ารู้แล้ว
แล้วยังไปบอกคนอื่น ไปบอกคนอื่นทำไมว่าเป็นคู่หมั้นของข้า ทำไม
เพราะข้ามั่นใจว่า วันหนึ่งท่านพ่อจะเห็นความดีในตัวของเจ้า ข้าเชื่อเจ้า เชื่อในรักของเรา
ทำไมถึงเชื่อข้า
เชื่อมากกว่า ที่ข้าเชื่อตัวเอง
เจ้าบ้ามากๆเลย เจ้าบ้ามากจริงๆ